สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงผักกุ่ม เก็บได้ทุกวันค่ะ สวยและอร่อยด้วย มาเก็บด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มองไม่เห็นหน้าเห็นตากันเลยค่ะ แดดแรงมากเลยค่ะ แต่ว่ามันไม่ร้อนนะคะ อากาศหนาวค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเที่ยงวันค่ะ ส่วนด้านหลังนั้นก็เป็นผักกูด ไม่ใช่ผักกูดแหละค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญจะไปเก็บผักกูด มันก็เลยติดปากว่าผักกูด จะมาเก็บผักกูด เดินผ่านผักกุ่ม ก็เลยถ่ายผักกุ่มมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ แล้วก็จะเก็บนิดหน่อย จะเก็บจะเก็บแค่พอกินค่ะ จะเก็บไม่เยอะ ผักกุ่มนี้ชาวนอร์เวย์เขาปลูกเอาไว้เป็นไม้ประดับค่ะ แต่ความจริงมันไม่ใช่ไม้ประดับ มันเป็นต้นไม้ที่เกิดตามป่าทั่วๆไป แต่บังเอิญดอกไม้สวย เขาเลยนิยมเอาไม้ป่ามาเป็นไม้ประดับค่ะเพื่อนๆ รถไฟไปแล้วค่ะ เห็นแต่ตูดรถไฟเมื่อกี้นี้ค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะขอเก็บผักกุ่มสักหน่อยให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ จะเอาแค่นิดเดียวเองค่ะเพื่อนๆ ดองก็ได้ลวกก็ดีค่ะ สดก็กินได้ค่ะ มันหอมด้วยค่ะ ทั้งมันแล้วก็หอมดอกมันด้วยค่ะ ตอนนี้ยังไม่บานค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บให้ชมค่ะ จะเก็บใส่แค่ถุงเล็กๆค่ะ พอกินค่ะ เก็บกันเลยค่ะ ที่ได้ยินเสียงอยู่นี้ก็คือเสียงรถข้างทางนี่เองค่ะ เห็นไหมคะ ดอกกำลังตูมเลยค่ะ ดอกงามมากค่ะ ดอกกำลัง กำลังจะออก กำลังจะบานนะคะ ดอกไม้สวยๆ จะเก็บไม่เยอะหรอกค่ะเพื่อนๆ เกรงใจธรรมชาติค่ะ จะเก็บแต่ข้างล่างนี้ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงผักกุ่มก็เลยต้อง กินให้มันทันค่ะ ช่วงนี้อยากกินอะไรก็กินไปเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวมันก็จะหมดแล้วค่ะ บางคนเขาต้องปีนต้นนะคะ แต่ยายเพ็ญไม่ต้องปีนค่ะ ต้นไม้นี้เขาตัดไปทีหนึ่งแล้วค่ะ ปีที่แล้ว ปีนี้ขึ้นอีกค่ะ ตอนนี้ก็เก็บแล้วค่ะ งามมากเลยค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ไม่เยอะค่ะ เห็นไหมคะ เกสรยังไม่แตกเลยค่ะ เกสรเพิ่งจะ เพิ่งจะออกมาตุมๆค่ะ เกสรยังไม่แตกค่ะ สวยมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตาม ชมให้กำลังใจยายเพ็ญนอร์เวย์คนไทยในต่างแดนด้วยค่ะ ช่องเก็บผักค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ